เสีย
ไปขุดมันดีกว่า
อยู่ไหม
อยู่
โอเคป่ะ ให้ซ้ำไหมให้ซ้ำไหม ชะโด
โอ้ยใหญ่
เกม
มึงลงมา
ตามบ่ขาดหรอกโอ้สอง ใส่สองว่ะ
นี่
กูถ่ายเป็นวิดีโอไว้เดี๋ยวค่อยไปแคปจอ อ่า
เบ็ดเนี่ยรุดพอดี
รู้หรือเปล่า ยัง แม่ โถ่เอ้ย
ดึงแรงว่ะ
ภาษา
ลงไปเลยเออ
หลอกไปลงน้ำพร้อม
ลงไปเลยเก่าๆเก่าๆนี่
มันตึงสุดเลยเนี่ย
เออไม่หลอกไปเบิดไอ้นี่มันปล่อยวิ่งไปได้เลย
มันมืดแล้วเด้
กูบอกว่าไม่ต้องปล่อย
เมื่อปล่อยขาด เชื่อกูนี่
ไปเลยตามมันไป
ตามอย่างเดียวครับ
<laughs>
มาตาม
อุดดาวป่ะ
อยู่หรือเปล่าครับกัน พันสอน
มึงเข้าถึงตัวได้มึงก็ได้ตัว
จับเหงือกมันมันบ่ อยู่ป่ะ
อยู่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  จะอยู่คนอยู่ป่าเลย
อยากว่า มึงจับปลายัง
นี่ นี่
ส่วนปากมัน
มึงก็จับตัวปลาไหม
ปากขึ้นมา
จับบ่ได้
อ๋อ นี่
คลิปตายคลิปเออ
เอ็มอม
ไหนยกให้ดูดู
ไปไป
แม่งพัดต่อ ต้องดึงต้องปลดขนาดนี่
เดินไปมันหมุน
มามาโพสใส่ถุงตะเกียวนี่อย่าเพิ่งการ์ดไอ้เหี้ยไม่มีกิ๊บไอ้ควาย
จัดละ
เออ
ไปเลยนี่ ตะกัวหายแล้ว
เดี๋ยวช่างมัน
ไอ้เหี้ยแม่งมีกิ๊บ มึงกัดทำไม เอ้ยใหญ่เลย
ขึ้นได้ป่ะที่นี่
เอาใส่ถุงเลย
ขึ้นไปปลดขึ้นไปปลดเดี๋ยวผมครับ
ใส่ถุง โอ้หน่อยควายเก็บอยู่
หน่อยกว่ามันว่ะไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้ ยคนละแต้มเลยเว้ย
เรือกูนี่ที่นี่
ไหนโชว์ดูโชว์ดู โชว์ข่างดู ดี
เอาขึ้นเบ็ดดิ
เออไปช่างแม่งเอาไหม
เต็มอมอ่ะ
ดีสองแต
ไม่มีแผล้
ม
ไม่มีแผลไม่มีแผลเอ้
เอ้ ย
ย